สวัสดีครับณัฐแทรกเตอร์วังสามหมออุดรธานีครับ กับวันนี้ครับนัทก็มีรถนะครับเพิ่งเก็บงานเสร็จนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นคูโบต้านะครับ แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด นะครับ สภาพตอนนี้นะครับก็ได้อยู่ที่ประมาณ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วครับเหลือฝากระโปรงนะครับ ตัวนี้ตรวจเช็คนะครับ นะครับ เก็บระบบทั้งระบบเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเปลี่ยนยางใหม่ทั้งสี่เส้นนะครับ ตัวนี้เป็น สี่เจ็ดศูนย์แปด ตัว ดี ที นะครับ ได้อุปกรณ์ใบดันดินหน้านะครับ ผานพวนนะครับ ตัวนี้นะครับก็จะได้เป็นดันดินหน้านะครับ แล้วก็จะเป็นผานพวนใหม่ของค่ายนาซานะครับ ราคาก็อยู่ที่ สี่แสนสองหมื่น บาทครับ สี่แสนสองหมื่น บาท จัดส่งฟรีนะครับ สามร้อย กิโลเมตรแรกนะครับ ตัวนี้นะครับ ฝากระโปรงกำลังทำอยู่ครับ รถสวยๆนะครับ มอกมอก อ่ะสตาร์ทเครื่องให้ฟังเสียงหน่อย อ่ะนะครับ เดี๋ยวให้น้องหมอกเขาสตาร์ทเครื่องให้ฟังเสียงนะครับ ตัวนี้แบตใหม่นะครับ พวกบูชคานหน้านะครับ เปลี่ยนใหม่เรียบร้อยนะครับ ท่านใดสนใจนะครับ สามารถ โทรสั่งจองได้นะครับ สี่เจ็ดศูนย์แปด นะครับ เก็บงานบิวนะครับ ทั้งระบบ นะครับ ยกเกียร์หน้าหน่อย ครับลูกหมากนะครับหมุนพวงมาลัยหน่อย ครับเปลี่ยนลูกหมากใหม่นะครับ ซ้ายขวานะครับ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องกรองเครื่องกรองไฮนะครับ ตรวจเช็คเรียบร้อยนะครับ ตัวนี้ได้เวทถ่วงล้อหลังพร้อมนะครับ ราคา สี่แสนสองหมื่น นะครับ อุปกรณ์ใหม่นะครับ อ่า เก็บระบบใหม่รอบคันนะครับ ไฟเลี้ยว ไฟสปอตไลท์นะครับ ต่างๆนะครับ ตรวจให้ครบเลยครับ ท่านใดสนใจนะครับ สามารถติดต่อสอบถามมาได้นะครับ ที่ ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด หก หนึ่ง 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 เก้า หนึ่ง นะครับ แขนหลังนะครับ เป็นแบบก้ามปูนะครับ นี่ สามารถรับน้ำหนักได้เยอะเลยนะครับ ท้ายสวยนะครับ ยางใหม่นะครับ ยางเปลี่ยนใหม่ๆเลยครับ สี่เส้นนะครับ ทะเบียนนี้นะครับ ตค หกหนึ่งเก้าหก นะครับ ขอนแก่นนะครับ ท่านใดสนใจนะครับ สามารถยกหูโทรสอบถามได้นะครับ ที่ ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด หก หนึ่ง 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 เก้า หนึ่ง นะครับ อ่า เดี๋ยวไปดูเครื่องยนต์ เปิดเครื่องยนต์หน่อย เปิดฝา เครื่องเดิมนะครับ ตัวนี้ไม่ได้ทำเครื่องนะครับ ครับไม่ไอนะครับ เครื่องเกียร์ดีครับ การันตีนะครับ สภาพสวยนะครับ สี่เจ็ดศูนย์แปด คันนี้นะครับ พรุ่งนี้ก็จะได้ยนต์โฉมแล้วครับ สำหรับ สี่เจ็ดศูนย์แปด นะครับ ท่านใดสนใจก็ ศูนย์ เก้า หนึ่ง ครับ แปด หก หนึ่ง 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 เก้า หนึ่ง นะครับ ร้านณัฐแทรกเตอร์ตั้งอยู่ที่อำเภอวังสามหมอ จังหวัดอุดรธานีครับ ขอบคุณครับ